โอ้ยละนักเรียนเอ้ยจังว่าละนักเรียนเอ้ยอันว่าใบ งานนั้น ว่าใบเด้อละแม่นงานนั้น ส่งมาหาคุณครูแน่ส่งคืนหาคุณครูแน่ครูอยากให้ละคะแนนแท้แท้ อยากให้ละคะแนนแท้แท้พอได้อยู่บ่คำหรือว่าทำหายแล้วหรือทำหายแล้วแนวใดกะแจงครูมาแน่ใดแนวใดกะแจงครูมาแน่บ่ท่านเฮ็ดกะบอกมาท่าแม่ ท่าแม่โอ้ยท่าแม่ท่าแม่ รอไว้แม่นคะแนน เห็นใจ คุณครูนี้บ้าง ทำใบงานอดตาหลับขับตานอนขอบบ่ได้ขึ้นมาเรียนมาสอนอดเฮ็ดสางามงอนเพื่ออนาคตเรา ตัวหนังสือให้บรรจงเขียนหน่อยนะ ตัวหนังสือให้บรรจงเขียนแน่อย่าลายมาแม่ตั้งใจแน่นักเรียนก่อนจะอ่านจะขีดจะเขียนตั้งใจเด้อนักเรียนเพื่อคะแนนของเรา อันครูเว้า ครูเว้า พักเอาใส่หูแน่บ่แม่นเข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวา ยามนั่นนาอยากได้เต็มคะแนนเอาศูนย์ไปแทนเด้อคำ จังสิจำเอ้ยบัดยามแก่บัดยามแก่เอ้ย นะจ๊ะ